สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะ หรือแม้กระทั่งรอบวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็มีทั้งไทยออมสินโอ้ หุ้นรอบเช้ารอบบ่ายก็ เฮงๆปังๆกันไปนะครับสำหรับคอหุ้นสามรัฐนะครับ หุ้นรัสเซียนี่ปิดตัวยาวเลยนะครับแต่ยังไม่รู้กำหนดว่าเปิดเมื่อไหร่เนาะเนื่องจากสภาวะทางสงครามในประเทศของเขาเองนะครับ ก็มาพบกันวันนี้ในรอบของวันที่สองเนาะกลุ่มวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก่อนจะพบแนวทางเราไปสรุปแนวทางรอบวันที่หนึ่งมาครับทั้งไทยและฮานอยเป็นยังไงบ้างครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมาศูนย์ห้าเก้าล่างมาหนึ่งสี่ครับ ศูนย์ห้าเก้านะครับ ล่างหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่มาตัวตรงตัวเน้นให้เนาะในชุดนอกตารางนะครับ ห้าเก้าก็ มาตรงๆนะครับในชุด ใหญ่ในตารางแล้วเนาะ ก็บนล่างครับพิเศษ อ่าเฉพาะกิจบนล่างนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บน บนมา แปดเก้าหก ล่างมาอะไร เก้าแปดอืม เจ๊โบะ ชุดสามตัวแตกไหมอ่าแตกนะ แปดเก้าหกแตกนะกดสามกลับยังไงก็รวยไม่กดก็ได้โต๊ดเห็นไหม ปังปุริเย่กันไปครับ เก้าหกก็มาตัวตรงครับตัวเน้นเน้นให้เลยนะครับเก้าหกนะครับส่วนเก้าแปดก็ตัวเน้นให้เลยนะครับ เฮงกันไหมปังกันไหมนะครับไม่ต้องง้อไทยก็ได้ครับนะฮานอยเราปังทุกวันขนาดนี้นะครับไปง้อทำไมไทยเนาะอันซะขนาดนั้นอ้าว อันสองหน้า เอ สี่ อ่ะโอ้แม่เจ้ามาออกอะไรให้ออกนี่ไง ศูนย์ห้านี่ไง <laughs> นะศูนย์เจ็ดนี่ไงนะ ก็ ยินดีกับ เอฟ ซี ครับที่เฮงที่ปังรอบพิเศษครับบนล่างเลยนะครับถัดมาเป็นฮานอยปกติครับฮานอยรัฐบาลนะครับ ยังไม่หนียังไม่หนีนะครับแปดเจ็ดหกล่างห้าสี่นะครับ เจ็ดหกหกเจ็ดมาตัวกลับตัวเน้นนะครับ แม่แปดเจ็ดหกเนาะนี่ใกล้ๆกันนี้เองนะครับ อ้าว ก็ไม่เป็นไรครับแปดเจ็ดหกอยู่นี้ก็มีเนาะนะครับวินเด้ก็มีครับห้าสี่สี่ห้ามาตัวกลับนะครับตรงๆอ้าวบนล่างครับฮานอยปกติสองเด้งนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี พี ครับมาสายหามครับแม่ เด่นหลุดหมดเลยเนาะเด่นรอบอ่ะไม่เป็นไรเพราะเราสูตรเจาะฟันอยู่แล้วนะครับเด่นแม่นบ้างไม่แม่นบ้างอย่างที่แจ้งเนาะ ห้าสองห้าครับล่างมาสองเจ็ด แม่สองเจ็ดสองเจ็ดแน่สลับกันอีกแล้วนะครับอ้าว ห้าสองสองห้ามาตัวกลับนะครับชุดนอกตารางนะครับส่วนสองเจ็ดก็หลุดไปเนาะอ่ะ แม่ปล่อยให้หลุดมือไปนะกะว่าจะเต็มเป๊ะสักหน่อยนะครับ อ้าวก็ชื่นชอบ ก็ยินดีกับคนเองที่ปังนะส่วนไทยเก้าศูนย์ห้าล่างศูนย์เจ็ดนะครับนะ ที่ให้เพิ่มก็ไม่ได้ใกล้เลยอ้าว ที่ให้ไว้ชุดแรกก็มีห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะใกล้ใกล้สุดละนะครับ มาพบแนวทางของวันพุธนะครับที่สอง วันพุธที่สองมีอะไรครับ ลาวพัฒนานะครับ วันพุธที่สองมีลาวพัฒนาเข้ามานะครับลาววันพุธนะครับเช่นเคย นะครับ ผลคำนวณสูตรวางให้จับวินได้สองตัวสามตัวนะครับเด่นเบิ้ลวางให้สามชุด เด่นรอบวางให้เบ็ดเสร็จเลยอย่าลืมนะมาทุกวันนะครับสาม สองตัวสามตัวสองตัวมาทุกวัน หรือมันจะสลับกันทุกวันเนาะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ เช่นเดิมครับชุดวินวางให้สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับชื่นชอบตัวไหนจับเลยนะครับแต่แอดชอบทุกตัวแหละนะครับ ตัวที่เน้นให้ก็เน้นให้หมดแล้วนะครับตัวที่ไม่เน้นไม่ใช่ไม่มานะมาตามกำชับเสมอนะครับมาทุกตัวไม่เน้นก็มานะครับแต่เพียงแต่ว่าชื่นแอด มั่นใจมากก็ติ๊กให้กันนั่นเองนะครับเนาะอ้าวก็ว่ากันไป นะครับชุดกันก็จะมีเก้าห้าสามหนึ่งเนาะอันนี้แน่นอนนะครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับแนวทางก็จะให้ไว้อย่างนี้นะครับมีศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปดนะครับ กันเจ็ดเก้ากับหนึ่งหนึ่งเนาะ ส่วนชุดสามตัวก็ให้อย่างนี้ไว้นะครับอันนี้ทำไว้น่าจะ เห็นนะมีศูนย์แปดกับแปดศูนย์แปดด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับรอบที่แล้วโดนเลขเก้าฟาดหัวมาเนาะ คือเก้าทั้งหมดอะเก้าทั้งสี่ตัวแหละเพราะหกมันอีกตัวสุดท้ายมันเป็นหกเนาะเก้าเก้าเก้าหก หกก็เก้ามันตีลังกามันก็กลายเป็นหกนะก็ลาวฮะ ล็อกก็ล็อกโพดล็อกบริเบื้องหน้าเบื้องตาเลยเราก็ได้เฮ้อเซ็ง อ้าว สำหรับใครที่ถูกพี่ไทยหักศอกหน้าหงายกลับมาก็ อ่ะ ฮานอยครับทุกวันครับไม่มีอั้นครับได้เต็มเม็ดเต็มบาทครับ แทงตัวไหนไม่มีอั้นครับ ก็ ใช้ดุลพินิจของท่านครับอย่าลืมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไปใช้กับหวยรอบเช้ารอบอะไรได้หมดเลยเนาะหรือแม้แต่หุ้นก็แล้วแต่นะครับ ส่วนในกลุ่ม วี พี ก็จะมีชุดนอกตารางให้อีกหนึ่งชุดเนาะอ่าเฮงๆปังๆเด้อในรอบของวันพุธที่สอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเฮงๆปังๆครับถูกหวยรวยเงินสุขภาพแข็งแรงครับรักษาห่างไกลโควิดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า